ยกลังเลยค่ะ ครีมเทียมจากถั่วเหลืองถั่วเหลืองเนี่ยค่ะทุกคนจะรู้จากโปรตีนจากถั่วเหลืองถั่วเหลืองทำเต้าหู้ถั่วเม็ดถั่วงอกอะค่ะเอามาทำเห็นไหมคะแค่ถั่วเหลืองถั่วงอกถั่วเขียวเนี่ย อันเดียวกันเนี่ยค่ะเขาไปต่อยอดเป็นอะไรได้มากมายแต่ในงานวิจัยที่บอกเอาโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะเป็นครีมเทียมเนี่ย ให้คุณสมบัติของ ครีมเทียมจากถั่วเหลืองนะคะ ไม่มีไขมันอันตราย ไขมันอันตรายนี่คือ LDL ไปพอกไปพูนตรงไหนก็อัมพฤกษ์อัมพาตได้ ไม่มีไขมันอันตรายลดการสะสมของไขมันเก่าโอ้โหไขมันเก่านี่คือมันมีอยู่ผลิตได้อยู่แล้วนะคะผลิตได้เองอยู่แล้วค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลที่ทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบ ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบอยากให้หัวใจตีบไหมคะ หัวใจนี่ทำหน้าที่สูบฉีดตุบตับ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 ใช่ไหมคะแต่ในโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ ลดนะคะลดไม่ให้คอเลสเตอรอลไปทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบ แล้วก็ flow แล้วค่ะ บีบเลือดของเรานะให้ flow นะคะให้เราต่อลมหายใจได้นะคะลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจใครมีความเสี่ยงเจ็บหน้าอกหัวใจบ่อยๆนะคะ เนี่ยสัญญาณนะคะเจ็บหน้าอกรู้สึกแป๊บๆนะคะแป๊บๆถ้าเราไม่สามารถทานอะไรที่ต่อเนื่องได้ หาแม่มดคอฟฟี่มาดื่มเลยค่ะมาดื่มนะคะ กาแฟในแม่มดคอฟฟี่ใช้ จากกลิ่นของอาราบิก้านะคะที่คนบนโลกใบนี้ search งานวิจัยแล้วค่ะนิยมมากๆพอนิยมมากๆก็ไม่ต้องแปลกใจว่า CEO 600 กล่อง600 กล่องที่เขาเปิดกันทำไมง่ายครัวของคุณกระแตนี่60 ลัง60 ลัง 3,000 กล่องเห็นไหมคะเฉพาะส่วนตัวนะเฉพาะส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ3นะคะ แม่มดคอฟฟี่อ่ะใครจะอยู่ในไลฟ์สดนะคะมีทั้งหมด22ชนิดอยู่ใน กาแฟนะคะเดี๋ยวจะพูดถึงทั้งหมด22ชนิดอันนี้เห็นเลข22ใช่ไหมคะ22ชนิด อยู่ในกล่องนี้นะคะ ว่าไปแล้ว1โปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็มีกาแฟใช่ไหมคะคอลลาเจนที่อยู่ในแม่มดคอฟฟี่เป็นคอลลาเจนได้จากพืชจากผนังรากเซลล์แครอทนะคะ คอลลาเจนของแม่มดออนไลน์ค่ะในที่อยู่ในแม่มดคอฟฟี่คอลลาเจนของ สารสกัดที่จากผนังรากเซลล์แครอทเนี่ยค่ะเขาบอกว่างานวิจัยบอกเลยนะคะต้านอนุมูลอิสระอันนี้เป็นงานวิจัยที่บอกมาเลยนะว่าคอลลาเจนอันนี้ช่วยเรื่องของ ด้านของการต้านอนุมูลอิสระป้องกันและเพิ่มปริมาณคอลลาเจนโอ้ร่างกายของเราความว่ายืดหยุ่นอย่างเงี้ยค่ะคือคอลลาเจนทำให้ผิวพรรณ กระชับใสเรียบเนียนนี่คือคุณสมบัติของคอลลาเจนนะคะ ต่อต้านการเกิดริ้วรอยว้าวพูดเบาๆก็เจ็บอีแก่อีริ้วรอยเยอะป้าหน้าเหี่ยวเห็นไหมคะนี่คือคุณสมบัติของคอลลาเจน มันจะหาซื้อคอลลาเจนอย่างเดียวครูกระแตบอกได้เลยนะอย่างเดียวมันไม่แซ่บเหมือนกินข้าวไม่มีกับมันเป็นไปไม่ได้ลิ้นเราไม่สามารถ ร่างกายเราไม่ต้องการแค่ข้าวสีขาวๆไม่ได้มีประโยชน์มันต้องครบจริงไหมคะกินส้มตำกินขนมจีนต้องมีสูตรครบอาหารคำว่าอาหารแม่มดคอฟฟี่ก็คืออาหารคอลลาเจนก็คืออาหารมันต้องมีครบรสมันถึงกลมกล่อม คอลลาเจนเรียบร้อยนะคะและยังมีเกากี้เกากี้เป็นภาษาที่คนจีนใช้ทำ ไปต้มไปตุ๋นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกากี้เป็นสมุนไพรอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าในศัพท์ ภาษาอังกฤษเขาเรียกโกจิเบอร์รี่อันเดียวกันนะคะเกากี้หรือโกจิเบอร์รี่คำว่าเบอร์รี่ เบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะวิตามินซีจะสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะลิลี่เชอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วอะไรอีกลิลี่ <laughs> ลอตเตอรี่ไม่ใช่นะโอ้ไม่ใช่นะคะ สารสกัดจากเกากี้หรือที่เรียกว่าโกจิเบอร์รี่นะคะ เขามีรายละเอียดเอาไว้นะครูแต่ทำมาให้ทุกคนได้รู้จักบอกได้เลยว่าสารสกัดจากเกากี้หรือโกจิเบอร์รี่เนี่ยค่ะ ต้านอนุมูลอิสระ ที่มาทำลายเซลล์โอ้โหคุณจ๋า ในร่างกายของเรามีเซลล์เป็นล้านเซลล์เลยนะคะจะให้ใครมาทำร้ายคะเราจะปกป้องยังไงร่างกายของเรามีล้านล้านเซลล์เราต้องดูแลตัวเองนะคะหามาทานเลยค่ะอยู่ในแม่มดคอฟฟี่ เกากี้หรือโกจิเบอรี่นะคะ และช่วยชะลอความชราอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขแต่คำที่บอกว่าชะลอความชราคุณไปดูได้เลยคนที่ทานอาหารเสริมพี่เบิร์ตกับ ป๋าเบิร์ต ต่างกันไหมคะ ไปดูเลยนะคะเพราะว่าเป็น ไอดอลของครูกระแตเลยนะคะตั้งแต่สมัยเด็กๆจำความได้รู้จักพี่เบิร์ตก็เนี่ยค่ะตอนนี้พี่เบิร์ตอายุ60กว่าแล้วก็ยังดูแบบดูดีอยู่พี่ก้องอย่างนี้ค่ะคือทานอาหารเสริมออกกำลังกายเห็นไหมคะฟื้นฟูเซลล์ ที่ไม่ให้ถูกทำลายแล้วก็โกจิเบอร์รี่หรือ เกากี้นี่แหละค่ะที่เราไปดูในต้มตุ๋นอะไรต่างๆนะบำรุงสายตาด้วยนะคะช่วยให้อาการตาพร่ามัวดีขึ้นต้านมะเร็งด้วยโอ้คำนี้ใครที่รู้ว่าในร่างกายของเรามีเซลล์ร้ายๆปกป้องเอาไว้ก่อนนะป้องกันการเกิดเนื้องอกโอ้ผู้หญิงเราสมัยนี้เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะ พฤติกรรมการกินการอยู่ทำให้เกิดได้ อยู่ในแม่มดคอฟฟี่แล้วค่ะเกากี้หรือโกจิเบอร์รี่นะคะ5สารสกัดจากอะเชล่า เชอรี่นะคะ acerola cherry นะคะ เลยลิลี่เห็นไหมคะวิตามินสูงมากๆเรื่องนี้ไปศึกษาได้เลยเป็นงานไม่ใช่ครูกระแตมาพูดคนเดียวนะงานวิจัยมีให้ระดับสากลระดับโลกเขาก็รู้กันนะคะอันนี้ไม่ได้มาแบบว่ามาเคลมโอเวอร์อะไรเนี่ย พูดตรงๆพูดความจริงว่ามีสารสกัด acerola cherry นะคะอยู่ในแม่มด Coffee ของเรานะคะมีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าส้มเห็นไหมคะโดยส่วนใหญ่แม่มด Coffee แม่มดโกโก้แล้วก็มอคคาโน่ก็จะเอานี้ค่ะ acerola cherry เข้ามาอยู่ในสารอยู่ในผลิตภัณฑ์เพราะว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยวิตามินซีสำคัญมากๆเลยครูกระแตก็เคยซื้อวิตามินซีนะคะของยี่ห้อหนึ่ง 1,000 มิลลิกรัม โอเม็ดเริ่มเลยนะคะกินไปแล้วก็ต้องกินน้ำตามในโหครูกระแตเป็นอะไรที่กินน้ำน้อยอยู่แล้วนะคะกลืนก็ลำบากรู้สึกว่าไม่ต่อเนื่อง ไม่เหมือนการที่ฉีกชงดื่มกาแฟนะคะจะชงร้อนแล้วก็ชงเย็นก็ได้ชงร้อนเสร็จก็ใส่น้ำแข็งมาปั่นก็ได้มันสะดวกค่ะเพราะยุคนี้อยากทานเครื่องดื่มทานน้ำอยู่แล้วเป็นกุศโลบายด้วยนะใครที่ทาน กาแฟแม่มดโกโก้แม่มดทำให้เราอ่ะ มีความต้องการดื่มน้ำมาก มีความต้องการดื่มน้ำมากจะช่วยได้ขอบคุณนะคะสำหรับการแชร์คอจอขอบคุณน้องรุ่งมากๆเลยค่ะ เปิดค่าการมองเห็นขอบคุณค่ะป้านีขอบคุณมากค่ะและ ในแม่มดคอฟฟี่มีอะไรอีกบ้างคะ ไฟเบอร์ที่เรียกว่าอินูลินนะคะเขาเรียกว่าอินูลินเป็นอินูลินที่เป็นเส้นใยอาหาร ที่ไม่ให้แคลอรี่นะคะไม่ให้แคลอรี่นะคะจะช่วยเรื่องของการดูดซึมน้ำตาลถึงบอกว่าทำไมดื่มแม่มดคอฟฟี่หลายคนน้ำตาลลด นี่เลยค่ะเพราะว่ามีอินูลินด้วยลดระดับคอเลสเตอรอล ร่างกายของเราต้องมีน้ำตาลมีไขมันอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าอะไรที่มากที่เกิน อะไรที่มากที่เกิน มันก่อให้เกิดโรคจริงไหมคะแต่วันนี้ค่ะเราต้องมีตัวช่วยแล้ว30 40ใครที่รักคุณพ่อคุณแม่ใครมีคุณพ่อคุณแม่ใครที่รักตัวเองนะคะเจ็บป่วยทั้งบ้านเจ็บป่วยทั้งบ้านเลยนะใครคนใดคนหนึ่งป่วยนี่เหมือนทั้งบ้านเลย แต่ดีกว่าไหมหลักสิบค่ะกาแฟหลักสิบเนี่ยเอามาดูแลสุขภาพตัวเองแต่ผลิตภัณฑ์ที่ครูแตมบอกมาเนี่ยสารสกัดพรีเมียมระดับโลกเลยนะคะ อินูลิน ค้นหาได้เลยค่ะเรามีงานวิจัย search หาข้อมูลได้สารสกัดจาก7นะคะสารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากส้มแขกก็เป็นสมุนไพรใช่ไหมคะบอกว่ากรด ไฮโดริกนะคะ โอ้ เป็นอะไรที่ช่วยนะคะในสารสกัดของส้มแขกนะคะเพิ่มการเผาผลาญไขมันและลดความอยากอาหาร อาหารการกินมันเยอะมากใช่ไหมคะ อาหารการกินเยอะมากลูกศรมีนะคะฝากแชร์ไลฟ์สดนี้ไปให้กับกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ที่อยากจะได้สารสกัดที่อยู่ในแม่มดคอฟฟี่ไปดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าสารสกัด คุณสมบัติเพียบมากเลยค่ะ เผาผลาญไขมันอายุเยอะเผาผลาญการเผาผลาญลดลงแน่นอนค่ะเราต้องมีตัวช่วย ลดความอยากอาหารโอ้เดี๋ยวนี้ร้อน ก็อยาก กลางวันกลางคืนโอ้โหหิวตลอดเลยใช่ไหมคะความลดปิดปากตัวเองไม่ได้ปิดปากตัวเองไม่ได้ของกินอร่อยมากๆเลยแต่ว่าของกิน มีอะไรที่ทำให้เรา สะสมไขมันเยอะมากสารพิษเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวใครที่ทานโปรตีนจากถั่วเหลืองถั่วขาวได้ตรงนี้ฟังตรงนี้ได้เลยนะคะ ถั่วขาวนะคะเขาจะช่วยเรื่องของยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อัลฟาฟาอะไมเลสนะคะก็คือเนี่ยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอาจจะใช้คำว่าแบบนี้เลยนะคะ ทำให้จำนวนแป้งหรือน้ำตาลนะที่เรารับประทานเข้าไป ดูดซึมไปใช้เป็นพลังงาน ไปใช้เป็นพลังงานนะคะไม่ได้ไปสะสม แต่ถ้าเราใช้คำว่า Block Burn บางที บางศัพท์เขาไม่ยอมแต่ก็คือในงานวิจัยก็บอกเอาไว้เลยว่าถั่วขาวนะคะ ส่งผลให้จำนวนพวกแป้งน้ำตาลที่เราทานเข้าไปนะคะ ดูดซึมแล้วนำไปใช้เป็นพลังงานได้เลย น้องลูกแบบว่าโกโก้อร่อยมากเห็นไหมคะนี่แหละค่ะ อร่อยมากๆเอาไปผสมกันได้นะกาแฟผสมกับโกโก้ได้ สารสกัดคล้ายๆกันเลยกาแฟกับโกโก้สารสกัดคล้ายๆกันเพียงแค่ว่าอันหนึ่งเป็นรสชาติกาแฟอันหนึ่งเป็นรสชาติโกโก้ใช่ไหมคะเพราะว่าปริมาณของกาแฟน้อยมากๆเลยน้อยมากๆนะคะ แล้วก็สารสกัดที่9สารสกัดจากเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยาอายุวัฒนะอยู่ใน ของประเทศจีนอยู่ในพระราชวังนะคะอยู่ใน เครื่องปรุงของฮ่องเต้อยู่แล้วนะคะสำหรับเห็ดหลินจือ งานวิจัยเขาก็บอกเลยนะคะว่าช่วยรักษาระบบ เขาใช้คำนี้เลยนะเห็ดหลินจือที่พิมพ์มานะคะช่วยรักษา ระบบทางเดินอาหารระบบหายใจ ลดไอเสมหะปอดอักเสบภูมิแพ้ ระบบไหลเวียนเลือดเพิ่มภูมิคุ้มกันก็จะเห็นเมื่อก่อนครูกระแตเองเลยนะ เมื่อก่อนไม่ได้ทานอาหารเสริม เมื่อก่อนเวลามีลมมีอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไอจน เจ็บปอดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทานมา3 ปีแล้วนะคะอาการเหล่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเลย เจอวิกฤตโควิดไม่ได้เกิดขึ้นเลยอย่างน้องลุงอะครูกระแตก็จะเห็นใช่ไหมคะอะไรนิดหนึ่งก็จะไอบ่อยเหมือนน้องจะมีเสลดมีอะไรภูมิคุ้มกันจะต่ำตอนนี้ก็คือเพิ่มภูมิคุ้มกันเห็นผลลัพธ์เลยเพราะว่าทั้งกาแฟโกโก้ไฟเบอร์ กาแฟมีเห็ดหลินจือ ในโกโก้มีเห็ดหลินจือเห็นไหมคะนี่ช่วยได้แล้วก็มอคคาโน่มีนะคะ ลำดับที่10เดี๋ยวถ้าใครไม่ทันอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสวัสดีค่ะดีเจหวานใจถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอได้นะคะเดี๋ยวครูกระแตส่งไปให้ เพราะบางทีเราไปหาข้อมูลเองก็ได้หรือต้องการไม่อยากให้เสียเวลาเจอทางลัดทักมาที่ครูกระแตขอข้อมูลส่งไปให้นะคะ หรือใครอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเปิดไปเลยค่ะ300 บาทได้ไปเลยขอบคุณสำหรับ ดอกกุหลาบนะคะเจริญรุ่งเรืองค่ะดีเจหวานใจครูกระแตก็ใช้ช่องยุทธ2เนี่ยค่ะ CEO ครูกระแตรุ่งทิพย์เนี่ยค่ะรุ่ง CEO รุ่งทิพย์ช่องนี้ก็จะให้เรื่องของ ความ เข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะว่าวันนี้นาง12 CEO นะคะ CEO เปิดไป12ลัง CEO เปิดบินกาแฟไป12ลัง600กล่องแบบง่ายๆเพราะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำจากผลลัพธ์ที่เรียกว่าขายง่ายขายหมดกลางอากาศ เพราะสิ่งที่ครูกระแตบอกลำดับที่9เห็ดหลินจือก็อันดับต้นๆอยู่แล้วนะคะ10 L-carnitine L-carnitine ก็เรื่องของการเผาผลาญคุณก็จะเห็นว่าในบริษัทแม่มดออนไลน์คนที่30 40การเผาผลาญลดลงนะ30อายุ30อายุ40อายุ30อายุ40การเผาผลาญก็เริ่มลดลงลดลง50 40เห็นไหมปวดข้อปวดเข่าน้ำหนักที่ข้อเข่าต่างๆคือการเผาผลาญที่เอา เหงื่ออุจจาระของเสียออกน้อยลงมี L-carnitine ไปช่วยเรื่องนี้นะคะมีหน้าที่ ขนส่งกรดไขมันเข้าสู่เซลล์นะคะไปเผาผลาญให้เป็นพลังงาน L-carnitine ค่ะ11นะคะสารสกัดจาก ตังถังเช่าแล้วจาก เป็นถังเช่าสีทองด้วยก็คือเราในเรื่องของ J 100% ถังเช่าจาก เห็ดสีทองเนี่ยค่ะถังเช่าสีทองค่ะที่เขาบอกว่าสารสกัดนี้ค่ะของถังเช่า จาก เห็ดนะคะสีทองเขาบอกว่า อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมีงานวิจัยนะช่วย สรรพคุณของถังเช่าจากเห็ดสีทองนี่ค่ะช่วยลดน้ำตาลในเลือดคอเลสเตอรอลเพิ่มภูมิคุ้มกันก็จะเห็นหลักๆเลยว่าทำไมวันนี้ค่ะพ่อครูกระแตอายุ70แล้วทานกาแฟมากับครูกระแตยกลังยกลังแบบนี้ค่ะ3ปีแล้วค่ะเบาหวานลดไขมันลดเราเขาเรียกว่าไปตรวจเลือดไปตรวจความดันปกติ ซึ่งปกติอายุเยอะ แล้วเป็นเบาหวานมานานไม่ใช่มาเพิ่งมาเป็นตอนอายุ70เป็นมานานแล้วจริงไหมคะ70เป็นเบาหวานมาหลายสิบปีแล้ว ปกติใครที่เจอผู้ป่วยเป็นเบาหวานไม่เจอตัดเท้าก็มีเรื่องของอะไรสายตาใช่ไหมคะตาบอดตาไปเรียบร้อยแล้วเบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไปที่เท้าเวลาเกิดแผลไม่หายก็ตัดเท้า ทิ้งไปเนี่ยค่ะ แก้ที่ปลายเหตุจริงๆเลยนะคะหรือบางคนก็ไตขั้นที่1ขั้นที่2ก็ล้างไตไปไตวายก็เสียชีวิตไปจริงไหมคะ เนี่ยค่ะการที่ได้ดื่มผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นำสารสกัดต่างๆแล้วก็มีสารสกัดที่เป็นงาน วิจัยเป็นนวัตกรรม ให้ทุกคนได้ดื่มก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนไม่ต้องไปทดลองกับใครอ่ะคนในครอบครัวนี่ค่ะครูกระแตทานคนในครอบครัวทาน เพราะว่านี่คืองานวิจัยที่ออกมาอ๋อได้ผลลัพธ์อย่างนี้เองเป็นเหตุและเป็นผลเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ว่า เฮ้ยทำไม70แล้วพ่อ พอเวลาไปตรวจระดับไขมันความดันปกติ ไม่มีแบบเพิ่มโรคไม่มีเพิ่มยาจริงไหมคะ3นะคะสาร12ละสารสกัด12ละมีทั้งหมด22ชนิดนะคะตอนนี้มาที่สารสกัดลำดับที่12ละ12ละสารสกัดจากใบแปะก๊วย ใบแปะก๊วยนะคะเขาบอกว่าป้องกันเลยค่ะงานวิจัยบอกเอาไว้เลยนะงานวิจัยนะคะเอามาจากงานวิจัยป้องกันการเกิดมะเร็งเราพิมพ์เข้าไปก็ได้คุณสมบัติของสารสกัดใบแปะก๊วยให้คุณสมบัติอะไรบ้าง งานวิจัยก็บอกเลยว่าป้องกันการเกิดมะเร็งชะลอความเสื่อมของดวงตาในผู้สูงอายุป้องกันอัลไซเมอร์นี่คือ ใครคุณเป็นใครเหรอ อยากจะเห็นแบบนั้นไหมคะถ้าเราไม่อยากเราต้องป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะเอามาทานค่ะทานอย่างเดียวเดี๋ยวไปดูละเลือกแปะก๊วยอย่างเดียวไม่ออกฤทธิ์นะคะออกฤทธิ์ไม่สม่ำเสมอออกฤทธิ์กินเยอะแต่การออกฤทธิ์หรือประสิทธิภาพกระจึ้งเดียวนะคะแล้วจะหาว่าไม่บอกนะคะเราต้องผสมกลมกลืนกับสารสกัดต่างๆเพื่อให้ทุกระบบในร่างกายเขาทำงานนะคะอย่างเดียวไม่ได้โอ้ยไปซื้อมากินอย่างละหนึ่งอย่างละสองรวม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 ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้แน่นอนครูแต่บอกได้เลยมันไม่ได้ประสิทธิภาพได้แต่ได้น้อยมากๆไม่คุ้มกับการที่เราจะทานทั้งทีเอาให้ดีไปเลยค่ะ13นะคะสารสกัดจากเมล็ดองุ่น เราก็เคยกินแต่เนื้อองุ่นใช่ไหมคะแต่ในนี้ค่ะในมนุษย์เราก็เก่งนะคะมีงานวิจัยพูดถึงสารสกัดที่อยู่ในเมล็ดองุ่น ต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะมนุษย์เรามีงานวิจัยอยู่แล้วว่ามีเชื้อร้ายเชื้อมะเร็งอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว ทุกผลิตภัณฑ์เน้นเรื่องนี้เลยนะคะว่า ต้านอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดโรคร้ายเนี่ยเมล็ดองุ่นนะสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ลดการเกิด โรคหัวใจขาดเลือดโอ้หัวใจนี่ต้องมีเลือดตลอดเวลาถ้าขาดนะคะลดความเสี่ยงเลยต้องทานอยู่ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะเพิ่มการไหลเวียนของเลือด รักษาเส้นเลือดขอด มีหลายคนใช่ไหมคะครูพอลลี่ที่ดื่มแม่มดคอฟฟี่เส้นเลือดเท่านี้อ่ะหนึ่งในนั้นก็คือครูกระแตนะคะเมื่อก่อนครูกระแตอยู่บริษัทยาพบปะลูกค้ารอนะ2ชั่วโมงบ้าง3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็เคยรอนะโอ้โหปูดเลยนะคะแล้วก็ออกตลาดอย่างเงี้ยค่ะครูกระแตออกตลาดทำตลาดไป ออกบูธไปประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะก็ยืนตลอดใช่ไหมคะยืนตลอดเส้นเลือดขอดของกระแตเท่านี้เลยค่ะเท่านิ้วก้อยนี้ค่ะคิดดูนะคะปูดใหญ่ขนาดนี้แต่หลายคนนี่ยิ่งกว่าครูกระแตอีกนะแต่ถ้าทานต่อเนื่องนะคะมีหลายคนทานต่อเนื่องสม่ำเสมอเส้นเลือดขอด จางลงค่ะครูกระแตก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเส้นเลือดขอดคือเท่ากับผิวเนื้อค่ะบางคนปูดปูดขึ้นมาเลยใช่ไหมคะปูดเหนือผิวเราออกมาอย่างเงี้ยค่ะนี่เข้าใจเลยว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยเรื่องของเส้นเลือดขอดแต่จะครบได้ไหมคือทานทั้งซองทั้งหมดเนี่ยค่ะถึงมาช่วยเรื่องของเส้นเลือดแล้วก็อาการของเส้นเลือดขอดด้วยเมล็ด สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนี่ค่ะ14ค่ะ14ค่ะเดี๋ยวจะได้จบไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์แล้วค่ะสารสกัดจากกระบองเพชร กระบองเพชรนึกถึงการที่เราไปทะเลทรายใช่ไหมคะไปทะเลทรายเราจะเจอต้นกระบองเพชรแล้วก็ตัดแล้วก็ดื่มน้ำได้ทะเลทรายที่มีอูฐอย่างเงี้ยค่ะ คุณสมบัติของกระบองเพชรเขามีไฟเบอร์สูงจึงสามารถ ลด ความอยากอาหาร อิ่มนาน โดยส่วนใหญ่ครูกระแตก็ทาน วันหนึ่งค่ะตื่นเช้ามาก็ทานกาแฟโกโก้ไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มื้อกลางวันมื้อเย็นก็นิดหนึ่งเพราะบางทีครูกระแตนอนดึกอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าทานอาหารจริงๆก็2มื้อก็ เป็นอีกเหตุผล ที่ ให้คำตอบได้เลยว่าสารสกัดในกระบองเพชรค่ะ มีไฟเบอร์สูงลดความอยากอาหาร แล้วก็เดี๋ยวเราไปศึกษาเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สารสกัดจากกระบองเพชรยังช่วยเรื่องนี้ด้วยค่ะช่วยลดไขมันลดคอเลสเตอรอลช่วย สลายไขมันเก่าด้วยโอ้ของชอบเลยไขมันเก่าเนี่ยค่ะครูกระแต45ไขมันเก่าคงเยอะมากเลย ครูแล้วจริงค่ะครูพอลลี่บอกว่า CEO ครูพอลลี่บอกว่าจริงค่ะป้องกันดีกว่ารักษา จะไปป้องกันตอนอายุเยอะๆไม่ทันนะมันต้องเจอเลยไลฟ์สดนี้แหละค่ะป้องกันดีกว่ารักษาในไลฟ์สดนี้เลย14แล้วนะคะ 15L อาร์จินิน ช่วยให้การเจริญเติบโตและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายช่วยลดความอ้วนควบคุมโรคเบาหวาน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสารสกัดที่อยู่ในแม่มดคอฟฟี่ที่หลายคนได้ผลลัพธ์ ความดันเบาหวาน หามาทานเอาไว้นะคะไม่ต้องรอให้เจ็บให้ป่วย ดูแลระบบ ทั้งหมดของร่างกายดูแลเอาไว้ก่อนค่ะดูแลให้เซลล์ของเรามันฟูฟุ้งแข็งแรงเอาไว้ก่อนนะคะเราจะได้มั่นใจดูได้เลยว่าแม่มดออนไลน์หลายคนที่ทานต่อเนื่องสม่ำเสมอทานถึงนะคะไม่ใช่วันละจิ๊บวันละช้อนชานะคะโอ้ยสารสกัดดีขนาดนี้กินได้กินแล้วกินเยอะกินน้อยขนาดเอ๊ะกินวันละช้อนชาโอ้บ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อต้องกินให้ถึงค่ะพ่อครูกระแตนี่เช้าเช้าก็กาแฟกลางวันก็กาแฟตอนเย็นก็กาแฟ3ซองละ ดึกๆเมื่อไหร่ก็กาแฟก็4ซองละ เห็นไหมคะว่าร่างกายของเราเขาปรับตลอดเวลาจะมากินเหนียมเหนียมเขียมเขียมกินให้เต็มที่แล้วเหมือนเรากินอาหารนี่แหละค่ะจริงไหมคะเพราะตอนสมัยเด็กเรากินได้ขนาดไหน วัยรุ่นก็กินได้เยอะพออายุเยอะการเผาผลาญลดลงการกินก็น้อยลงจริงไหมคะ L-arginine รู้แล้วใช่ไหมคะโอเค16ที่ใครหลายคนบอกว่า ลืมไม้เท้าไปเลย แคลเซียมค่ะมีแคลเซียม อยู่ในแม่มดคอฟฟี่ อยู่ในแม่มดคอฟฟี่ค่ะแคลเซียมรูเล็บครูกระแตดูผมอย่างเงี้ยค่ะลูกผมเต็มนี้ค่ะแคลเซียมทำให้ผมผิวผมขนเล็บนะคะ เขาเรียกว่าเล็บฟันใช่ไหมคะแคลเซียมเนี่ยค่ะเล็บฟัน ช่วยเรื่อง แคลเซียมเรื่องกระดูกเลยค่ะอายุเยอะหรือใครที่ให้นมบุตรหรืออะไรเงี้ยมีแน่นอนต้องทานแคลเซียมแต่ถ้าเราไปซื้อเม็ดแคลเซียมที่เม็ดโตๆใหญ่ๆอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องเอามาทานแบบนี้ค่ะแคลเซียมต้องทานคู่วิตามินทีนี้วิตามิน ถ้าระบบเลือดนู่นนี่ไม่ดีมันก็ตกค้างมันก็ใช้การไม่ได้อยู่ดีนะคะทุกอย่างเลยมาลงตัวที่แม่มดคอฟฟี่ ลงตัวกันที่แม่มดคอฟฟี่เอามาผสมกลมกลืนกันนี่แหละค่ะ ใช้ ลูกเต๋านะคะโรงงานอันดับหนึ่งนะคะ หมุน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 คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะอาหารปรุงรส22 ชนิดเนี่ยค่ะแคลเซียมไปแล้วนะคะไลโคปีน รู้จักไหมคะไลโคปีน มะเขือเทศไลโคปีนก็คือมะเขือเทศนี่แหละค่ะเมื่อก่อนครูกระแตไม่รู้จักเหมือนกันค่ะพอมาอ๋อไลโคปีนมาศึกษาไลโคปีนก็คือมะเขือเทศผู้ชายเขาต้องบอกว่าเอามะเขือเทศไป ต้มป้องกัน ต่อมลูกหมากใช่ไหมมะเร็งต่อมลูกหมากแต่บางทีคนเรามันทานมะเขือเทศเป็นกิโลกิโลไม่ได้ใช่ไหมเอาสารสกัดไลโคปีนเนี่ยต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็เรื่องริ้วรอยเมื่อก่อนนะคะสมัยวัยรุ่นก็เอามะเขือเทศนะคะปาฝานนะคะแล้วก็มาแปะที่หน้าโอ้ย ไม่อยากให้แก่ให้ริ้วรอยใช่ไหมคะ นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกแต่ตอนนี้มาเป็นสารสกัดง่ายค่ะฉีกชงดื่มง่ายกว่าเยอะเลยนะอยู่ในแม่มดคอฟฟี่ง่ายแค่เพียงฉีกชงดื่มนะคะเอาไปต่อยอดได้เลยแล้วก็รูทีนสารสกัดที่ช่วยเรื่องนี้ค่ะสายตาที่อยู่ในดอกดาวเรืองเขาสกัดมาก็ชื่อสารสกัดคำว่ารูทีนดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจอยากให้สายตาดีรูทีนเลยค่ะเขาจะทำให้ช่วยให้ความแข็งแรงค่ะวันนี้ทำไมครูกระแตนะคะไลฟ์สดแล้วก็แสงไฟแสงนีออนหรืออะไรหรือขับรถกลางคืนนะคะเมื่อก่อนนี่สู้แสงไม่ได้ โทรศัพท์ของเราแสงจ้ามากสู้แสงไม่ได้เลยอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ทานเข้ามานะปีนี้ปีที่3ปีละ แข็งแรงมากเมื่อก่อนครูกระแตจะมีวุ้นที่ตานะคะเพราะนั้น ใครหลายคนที่เคยเจอครั้งแรกๆก็จะมาสังเกตที่ดวงตาได้เลยมัน เขาจะค่อยหายค่อยหายไปนี่ดีกว่าใครไม่ป้องกันนะถึงเวลาให้เป็นลอกต้อลอกตาบางทีตาเสียตาบอดไม่คุ้มค่ะป้องกันดีกว่าเนาะ19แล้วซูคราโลสสารให้ความหวานอันนี้องค์การอนามัยโลกให้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลไปน้ำตาลคืออะไรคะน้ำตาลคือยาพิษ อยากจะกินยาพิษไหมเราไม่ให้ยาพิษค่ะเราอยากให้ทุกคนได้สุขภาพสูตรเจไม่ใส่น้ำตาลค่ะองค์การอนามัยโลกอย.ค่ะองค์การอนามัยโลกอย.ให้สารสกัดซูคราโลสเป็นสารสกัดที่ให้ความหวานถ้าไม่มีความหวานเลยกินกาแฟ มันก็ขมใช่ไหมคะ แล้วก็มีใบแปะก๊วยเลยคือมีรสชาติขมๆแล้วก็เอาสารสกัดซูโครสใส่ให้ความหวาน ซึ่งยอมรับ คนเป็นเบาหวานทานได้ แต่ถ้าใครเป็นเบาหวานทานน้ำตาลยิ่งก่อให้เกิดโรคเพิ่มจริงไหมคะ20แล้วเย้20แล้วค่ะ20แล้วเบต้าแคโรทีน ลดความเสื่อม เบต้าแคโรทีน ลดความ เสื่อมของเซลล์ลูกตาโอ้ยเมื่อครูนะเมื่อสักครู่มีลูทีนละมีเบต้าแคโรทีนด้วยค่ะช่วยเรื่องของดวงตาด้วย หลายคนในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะพอดื่มกาแฟแล้วอ่ะผลลัพธ์ที่ได้เร็วที่สุดคือดวงตา เพราะว่าการสูบฉีด สารอาหารที่หัวใจอะค่ะ จะส่งไปที่ดวงตาได้เร็วที่สุดเพราะนี่เองค่ะ มีลูทีนแล้วก็มีเบต้าแคโรทีนเรื่องของสายตา พิสูจน์ได้แบบได้อย่างรวดเร็วมากๆกลับมาซื้อซ้ำกันเพราะเหตุผลนี้22ไลโคปีน20เบต้าแคโรทีนใช่ไหมคะ22 21โครเมียมพิโคลิเนตค่อยๆฟังนะคะค่อยๆฟังกับครูแต่ค่อยๆอ่านให้ฟังนะ โครเมียมพิโคลิเนต ทันไหมคะถ้าไม่ทันขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะโครเมียมพิโคลิเนต สารสกัดตัวที่21เนี่ยค่ะ ดูดซึมไขมันภายในลำไส้โอ้โหชอบมากเลยอะค่ะดูดซึมไขมันภายในลำไส้ นึกถึงไส้หมู นึกถึงไส้หมูไหมคะใครชอบไส้เนี่ยครูชอบทานไส้น่ะ ในไส้จะมีไขมันอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะสารสกัดโครเมียมพิโคลิเนตนะคะจะช่วยดูดซึมไขมันในลำไส้ใครที่พุงยื่นนะคะไม่แปลกใจว่าทำไมใครหลายคนดื่มแม่มดคอฟฟี่ ถึงยุบน้ำหนักไปไหนก็ไม่รู้พุงยุบน้ำหนักไปไหนก็ไม่รู้เพราะว่ามีการดูดซึมไขมันในลำไส้ด้วย ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลเผาผลาญ น้ำตาลที่เป็นกลูโคสนะคะมันมีกลูโคสซูโคสใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะช่วยเผา